สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ ID Podcast Podcast จะพาทุกคนนะคะ ไปรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นในวงการ K-POP ถ้ามีเรื่องราวไหนที่น่าสนใจ หรือว่าเรื่องราวไหนที่กำลังเป็นกระแสอยู่ เราก็จะหยิบยกเอาเรื่องราวเหล่านั้นนะคะ มาเล่าสู่ทุกคนฟังค่ะสำหรับวันนี้เนี่ยนะคะ เราก็จะมาพูดถึงประเด็นของ Joy Red Velvet กันนะคะ อย่างที่เราทราบกันดีนะคะว่าเมื่อไม่นานมานี้เองเนี่ยจอยนะคะหนึ่งในสมาชิกของ Red Velvet เนี่ยเธอได้ถูกแฮ็ก IG Private ของเธอนะคะ แล้วก็ได้มีการนำภาพคู่ของเธอกับ Crush เนี่ยออกมาเปิดเผยแล้วก็เอาออกมาทำข่าว ซึ่งจอยกับ Crush เนี่ยก็ได้มีการเปิดเผยถึงความสัมพันธ์นะคะ ว่ากำลังเดทกันอยู่อย่างที่เราทราบกันดี และ IG ที่ถูกแฮ็กนี้เนี่ยนะคะก็เป็น IG ส่วนตัวที่จอยเนี่ยน่าจะเอาไว้เก็บรูปภาพหรือว่าความทรงจำต่างๆนะคะ แน่นอนว่าเธอเนี่ยก็ไม่ต้องการเผยแพร่รูปภาพเหล่านั้นอยู่แล้ว แต่ว่าก็มีคนเนี่ยมาแฮ็ก IG นี้ไปทำให้รูปต่างๆเนี่ยที่อยู่ใน IG Private นี้เนี่ยหลุดออกมาแฟนๆนะคะ ก็ต่างไม่พอใจ เพราะมองว่าเป็นการละเมิดความเป็นส่วนตัวของศิลปินเอามากๆ แล้วก็เห็นด้วยนะคะกับการที่จะต้องมีการฟ้องร้องกับการกระทำเช่นนี้ โดยแฟนๆเนี่ยก็ต่างมีการกด report รูปนะคะ แล้วก็ข่าวจากเว็บไซต์ที่ได้เอาไปลง โดยไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าตัวนั่นเองนะคะ แล้วหลังจากข่าวคราวนี้ออกมาเนี่ยนะคะ ทางจอยแล้วต้นสังกัดเนี่ยก็ยังไม่ได้มีการออกมาพูดถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะ แต่ว่าล่าสุดเองเนี่ยแฟนๆนะคะ ก็ได้มีการพูดถึงเรื่องนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าจอยเองเนี่ยเธอก็ได้โพสต์รูปล่าสุดลงบน instragram ส่วนตัวของเธอ โดยก็ได้มีแคปชั่นนะคะ เกี่ยวกับการขอบคุณแฟนๆที่คอยติดตามนะคะที่คอยติดตาม Red Velvet มานะคะ แล้วก็เธอเนี่ยก็มีความสุขกับการแสดงประมาณนี้นะคะ อันนี้คือแคปชั่นในรูปล่าสุดของจอย แต่สิ่งที่แฟนๆเนี่ยต่างโฟกัสนะคะ นอกจากรูปของจอยแล้วเนี่ยจะเห็นได้ว่า Crush นะคะแฟนหนุ่มของเธอเนี่ยได้มากดไลค์รูปของเธอด้วย ซึ่งก็ถือว่าเป็นการกดไลค์ที่เร็วมากๆนะคะ ถ้าใครที่ติดตามความน่ารักของคู่นี้เนี่ยจะเห็นได้ว่าแต่ก่อนเนี่ยหนุ่ม Crush เนี่ยนะคะไม่เคยมากดไลค์รูปของจอยใน instragram ของจอยเลย ก็น่าจะเป็นเพราะการให้เกียรติแฟนคลับของฝ่ายหญิงด้วยประมาณนี้นะคะ แต่ว่าการมาไลค์รูปจอยครั้งนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นแบบว่าการมาให้กำลังใจจอยนะคะ หลังจากที่เป็นข่าวในการโดนแฮ็ก IG แล้วก็ได้มีการปล่อยรูปคู่ต่างๆ ออกมานั่นเอง ซึ่งเหตุการณ์นี้เองเนี่ยนะคะแฟนๆก็ต่างชื่นชมในความน่ารักของหนุ่ม Crush นะคะว่าเป็นคนที่แบบว่าน่ารักจิตใจดีมากๆ แล้วก็มีความเป็นสุภาพบุรุษนะคะ อย่างตอนที่เป็นข่าวเดทกันในตอนแรกเนี่ย Crush เองก็ได้ออกมาโพสต์พูดถึงความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็พูดถึงจอยเนี่ยดีมากๆ ก็เลยทำให้หลายๆคนนะคะ ต่างชื่นชอบในความสัมพันธ์ของสองคนนี้ แฟนๆเนี่ยก็มองว่า Crush เนี่ยคอยอยู่เคียงข้างจอยเสมอ ในการเจอกระแสข่าวต่างๆ ที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วเหตุการณ์นี้เองเนี่ยนะคะคอมเมนต์ต่างๆ ส่วนมากก็ต่างอิจฉาในความรักของทั้งคู่มากๆนะคะ เพราะว่าเป็นคู่ที่น่ารักจริงๆนะคะ อย่าง Crush เองเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งที่จะเห็นได้ว่าไม่ค่อยอัพสตอรี่ IG หรือว่าอัปเดตใดๆ แต่ว่าก็ยังใส่ใจ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ Joy นะคะ ถึงแม้ว่าอาจจะดูยังไม่กล้าเปิดเผยมากนักนะคะ ก็แต่สำหรับปัจจุบันนะคะ เราก็จะเห็นได้ว่าแบบแฟนๆเนี่ยก็เริ่มเปิดใจให้กับความรักของไอดอล K-POP มากๆกว่าแต่ก่อนแล้วนะคะ แล้วคู่ของ Joy แล้วก็ Crush เองเนี่ยก็เหมือนกันนะคะ เป็นคู่ที่แฟนๆเนี่ยต่างชื่นชอบนะคะ แล้วก็มีการพูดถึงอยู่ตลอดเกี่ยวกับความน่ารักของพวกเขาทั้งสองนะคะ ก็มักจะเห็นคอมเมนต์ที่บอกว่าทั้งสองคนเนี่ยเข้ากันดีมากๆ มีความลงตัวนะคะ แล้วก็คอย support กันมาตลอด ตอนเปิดตัวเนี่ยนะคะ ส่วนมากก็จะมีแต่แฟนๆที่ยินดีแล้วก็อวยพรแล้วก็ยังชื่นชมในความสัมพันธ์ของพวกเขาด้วยนะคะ นี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีมากๆนะคะสำหรับความน่ารักของ Joy Red Velvet แล้วก็ Crush นะคะ ตอนนี้ก็คงจะต้องช่วยกัน report รูปต่างๆ ที่ได้มีการเอามาเผยแพร่นะคะ เพราะว่าเป็นรูปที่ไม่ได้รับการอนุญาตนะคะ แล้วก็ยังเป็นการละเมิดความเป็นส่วนตัวของศิลปินด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องราวหนึ่งที่แบบว่าแย่มากๆนะคะ ที่เกิดขึ้นในการละเมิดความเป็นส่วนตัวนั่นเอง จากนี้ไปนะคะเราก็คงจะต้องให้กำลังใจนะคะ ทั้ง Joy แล้วก็ Crush กันต่อไปนะคะ เชื่อว่าทั้งสองคนเนี่ยนะคะ ก็เป็นคู่ที่น่ารักแล้วก็คอย support กันดีมากๆนะคะ ยังไงเราก็มารอติดตามนะคะ ทั้งผลงานของ Red Velvet แล้วก็ของ Crush กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยนะคะก็เป็นเรื่องราวเนี่ยที่เราได้เอาออกมาพูดคุยกันนะคะ เกี่ยวกับความน่ารักของสองคนนี้นะคะ แม้ว่าจะโดนกระแสข่าวคราวที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ แต่ว่าทั้งคู่ก็ยังคอย support นะคะ แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้กันสำหรับใครที่มีความคิดเห็นนะคะ เกี่ยวกับเรื่องราวนี้ยังไงเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ